เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณบอลครับคุณผู้ฟัง คุณบอลจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับเพราะว่าเขาเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในโรงงานที่จังหวัดนครปฐม แต่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ครับมันคือในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่คุณบอลเขาเลิกงานได้ไม่นาน ก่อนที่โทรศัพท์เขาจะดังขึ้น ซึ่งปลายสายเนี่ยคือญาติฝั่งพ่อคุณบอลที่โทรมาจากจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็บอกเกี่ยวกับข่าวที่คุณบอลเขาไม่อยากจะได้ยินเลย ในตอนนั้นครับคุณบอลเขาเพิ่งมารู้ว่าลุงสมญาติฝั่งผู้ใหญ่ฝั่งพ่อที่เขารักมากๆเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ ผมขอเท้าความเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงเนาะ คุณบอลเขาเล่าให้ฟังว่าลุงสมเป็นคนที่คุณบอลเคารพรักมากนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆลุงสมเนี่ยแหละเป็นคนเลี้ยงคุณบอลมาตั้งแต่ตอนที่อยู่อำเภอท่ามะกาแล้ว อยู่มาพักหนึ่งเพราะว่าช่วงนั้นพ่อกับแม่คุณบอลมาทำงานที่กรุงเทพครับ คุณบอลก็เลยถูกฝากไว้ที่บ้านลุงสมเนี่ยแหละ โดยที่ลุงแกก็เป็นคนใจดีนะไม่เคยดุคุณบอลเลยแม้แต่คำเดียว เวลาคุณบอลไปโรงเรียนกลับมาลุงแกก็จะเตรียมน้ำเตรียมขนมเอาไว้ให้ทุกวัน และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับเพราะความผูกพันพอคุณบอลเขารู้ว่าลุงแกเสียตัวเขาเองก็ใจหายไปเลย เขานั่งช็อกอยู่พักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวเย็นวันนั้นเขาต้องขับรถไปงานศพให้ได้คือไปให้ทันคืนแรกของงานลุงแกเลย หลังจากเลิกงานนะครับคุณบอลเขาก็กลับบ้านรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหยิบกระเป๋าแล้วก็ออกจากนครปฐมตั้งแต่ 5 โมงกว่าๆ ตั้งใจขับไปให้ถึงกาญจนบุรีก่อนทุ่มครึ่งเพราะว่าญาติเขาบอกว่างานของลุงเนี่ยจะสวดวันนี้คืนแรกที่วัดวัดหนึ่งในอำเภอท่ามะกา และด้วยความที่ตั้งแต่โตมานะครับคุณบอลเองก็มาทำงานที่นครปฐมแล้วก็อยู่ยาวเลย ไม่ได้กลับกาญจนบุรีนานมากๆเพราะว่าพ่อกับแม่คุณบอลก็เสียไปนานหลายปีแล้ว และตั้งแต่เสียเขาก็มาใช้ชีวิตลำพังอยู่ที่นครปฐมเลย เพราะงั้นการกลับไปกาญจนบุรีเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นจะต้องเปิด GPS นำทางเอาไว้ และวัดที่จะไปในอำเภอท่ามะกานะครับ มันจะเป็นวัดที่อยู่ในถนนเส้นรองอีกทีหนึ่งครับเป็นเส้นรองที่เชื่อมระหว่างหลายอำเภอของกาญจนบุรี และถนนเส้นนั้นคุณบอลเขาก็ได้ข่าวมาว่ามันจะมืดมากๆแล้วก็เงียบมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับจนแล้วจนรอดวันนั้นเขาขับรถมาถึงวัดที่ตั้งศพได้อย่างปลอดภัย เขาจำได้ดีว่าเวลาในตอนนั้นประมาณทุ่มครึ่งได้ พอคนเริ่มมากันเยอะและพระท่านมาถึงศาลาพระท่านก็เริ่มสวดทำพิธี ในตอนนั้นครับในระหว่างที่คุณบอลเขากำลังนั่งฟังพระสวดอยู่เขาดันเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่นอกศาลา ก่อนที่เขาจะพยายามเพ่งดูแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเงาของคน มันเป็นเงาของหญิงชราคนหนึ่งที่อยู่ตรงลานวัดนอกตัวศาลาใต้ต้นโพใหญ่ ยายคนนั้นเนี่ยแกใส่ผ้าถุงลายเก่าๆที่ขาดรุ่ยตรงชายใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาวซีดแล้วก็มีรอยแดงๆดำๆเปื้อนน้ำหมากเต็มตัว ผมของยายแกเท่าที่คุณบอลเห็นนะครับยุ่งฟูกระเจิงเหมือนคนไม่ได้หวีมาแล้วหลายวัน และที่น่าขนลุกเลยก็คือตอนที่คุณบอลหันหน้าไปเจอแกเนี่ยแกดันมองคุณบอลแล้วก็ยิ้มกว้างกลับมา ปากของยายคนนั้นมีคราบน้ำหมากไหลย้อยเต็มปากเต็มคางไปหมด และคราบน้ำหมากที่ปากเนี่ยมันก็หยดลงมาเป็นคราบดำๆเต็มเสื้อคอกระเช้าไปหมดเลย คือแกยืนเฉยๆนะแล้วก็จ้องมองมาทางคุณบอลที่กำลังฟังพระสวดอยู่บนศาลา เหมือนกับว่าแกจ้องคุณบอลคนเดียวด้วย ซึ่งในตอนนั้นตัวเขาเองก็พยายามมองให้แน่ใจว่าตัวเขาตาฝาดหรือเปล่าเพราะว่าตรงจุดที่ยายแกยืนอยู่น่ะมันใต้ต้นโพใหญ่แล้วก็อยู่ห่างจากศาลาพอสมควร ท้ายที่สุดด้วยความที่มองไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ คุณบอลเขาก็เลยคิดว่ายายแกน่าจะเป็นคนเสียสติที่อาศัยอยู่ในวัดหรือเปล่า ท้ายที่สุดเขาก็เลยหันหน้ากลับมายังพิธีแล้วก็ฟังพระสวดต่อ โดยที่หลังจากนั้นไม่นานหลังจากที่พระท่านสวดเสร็จแล้วก็มีพิธีถวายสังฆทานแล้วก็พรมน้ำมนต์ คุณบอลเองเขาดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังถูกอะไรสักอย่างหนึ่งจ้องมองอยู่ คือเหมือนกับมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นมาในใจ ก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นมาแล้วก็หันขวาไปทางยายคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยยายแกไม่ได้อยู่ตรงต้นโพแล้ว เพราะว่าตอนนี้ยายแกขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมแกมาเกาะอยู่ตรงขอบประตูศาลาแล้วก็ยืนเกาะอยู่ตรงจุดนั้น จากระยะห่างที่มันใกล้กว่าเดิมคุณบอลเขาก็เห็นยายแกชัดกว่าเดิมอีก คราวนี้ยายแกยิ้มกว้างกว่าเดิมแล้วก็เผยให้คุณบอลเห็นว่าดวงตากลมโตของยายแกน่ะมันแปลกตรงที่ม่านตาของแกมันหุบเล็กลงตาดำมันเหลือนิดเดียว เล็กกว่าขนาดของคนปกติทั่วไป และจากภาพนี้ที่คุณบอลเห็นเนี่ยแหละตัวเขาก็รู้สึกเย็นวาบขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลย ก่อนที่เขาจะหันไปมองรอบๆมองญาติคนอื่นมองแขกในงานคนอื่น คือพยายามดูครับว่ามีใครเห็นยายแกบ้างหรือเปล่าทำไมไม่มีใครตกใจเลย และมันก็น่าแปลกเพราะว่าคนในงานทุกคนรวมถึงญาติของคุณบอลเนี่ยต่างคนต่างยังคงนั่งพนมมือเหมือนปกติ เหมือนกับว่าคนทุกคนในงานไม่มีใครเห็นยายแกเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นครับด้วยความที่ยิ้มของยายแกเนี่ยสยองเหลือเกินคุณบอลเขาก็เลยพยายามทำเป็นไม่มองยายแกอีกเลย ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานพอเขาเหลือบตาไปมองยายแกอีกทีนึง ร่างของยายแกที่เกาะอยู่ตรงขอบประตูศาลาก็หายไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่พระท่านสวดจนจบนะครับญาติพี่น้องบางส่วนก็ทยอยกลับบ้านกัน รวมถึงคุณบอลด้วยกราบศพลุงสมครั้งสุดท้ายแล้วก็บอกลาญาติๆขอตัวกลับ ในคืนวันนั้นครับตอนที่จะออกมาจากวัด เขารู้สึกว่ามันเป็น 2 ทุ่มกว่าๆที่รู้สึกเย็นสุดๆเลย ลมมันแรงแล้วก็อากาศเย็นๆท้องฟ้าไม่มีดาวเลยแม้แต่ดวงเดียว คือบรรยากาศรอบวัดเนี่ยมันค่อนข้างจะเงียบแล้วก็วังเวงสุดๆในตอนที่คุณบอลเดินไปที่รถกระบะของตัวเองที่จอดอยู่ตรงซุ้มประตูวัด เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า เขากำลังโดนจ้องมองจากอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหรือว่าพยายามมองดูยังไง รอบตัวของเขาตอนนั้นก็ไม่มีคนเลยนะครับ จนกระทั่งท้ายที่สุดพอเขาเปิดประตูรถขึ้นไปแล้วก็สตาร์ทรถ จังหวะนั้นนั่นแหละอยู่ดีๆกระบะท้ายรถของเขามันก็ยวบลงไปทีนึง คือมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรหนักๆปีนขึ้นกระบะท้ายมา เขาจำความรู้สึกนั้นได้ดีมันเป็นแรงยวบที่ทำให้ช่วงหลังของรถเนี่ยเอียงไปพักนึงเลย ในตอนนั้นครับเขาตกใจมากจนเผลอหันหลังกลับไปมองแต่พอมองไปมองซ้ายมองขวาชะโงกหน้าไปดูยังไงท้ายกระบะรถของเขามันก็ว่างเปล่า ไม่มีเงาคนไม่มีอะไรเลย เพราะงั้นเขาก็เลยปลอบใจตัวเองว่าน่าจะคิดไปเองเหรอมั้ง เพราะว่าไอ้รถกระบะคันนี้ครับมันเป็นไฮลักซ์ตอนเดียวแบบเก่าๆเลยอะเก่ามากแล้วอายุ 15-16 ปีแล้วมั้ง แล้วรถก็วิ่งมา 500,000 กว่าโลแล้ว คือแต่ก่อนใช้ขนของขายนะครับมันก็เลยวิ่งเยอะ แล้วมันก็มีบ้างอาการรถยวบโช้คตายไปพักนึงมีอยู่เหมือนกัน คุณบอลเขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ารถเขาเก่านั่นแหละเขาน่าจะคิดมากไปเอง เขาไม่รอช้าครับหลังจากปลอบใจตัวเองเรียบร้อยแล้วก็เหยียบคันเร่งออกจากวัด ขับรถเข้าถนนเส้นท่ามะกาที่ทอดยาวออกไปทางตัวอำเภอ เขาจำได้ว่าตอนนั้นถนนมันมืดสนิท มีแค่ไฟถนนเป็นช่วงๆและสองข้างทางก็ไฟติดบ้างขาดบ้าง บ้านคนไม่ค่อยจะมีอะไรด้วยซ้ำ ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นพอเขาขับรถออกจากวัดไปได้ประมาณ10นาทีเท่านั้น จู่ๆคุณบอลเขาได้กลิ่นบางอย่างคลุ้งขึ้นมาในรถ ไอ้กลิ่นนั้นเนี่ยมันคล้ายกับกลิ่นธูป แต่มันไม่ใช่กลิ่นธูปหอมแบบที่ใช้จุดไหว้พระจุดในบ้านอะไรแบบนั้นนะครับ มันเป็นกลิ่นธูปแบบชื้นๆเหม็นๆเหมือนกับเป็นธูปเก่าที่มันเปียกน้ำแล้วก็เอากลับมาจุดใหม่ มันเลยมีกลิ่นแบบควันเปรี้ยวๆอับๆซึ่งในตอนแรกที่เขาได้กลิ่นแบบนั้นคุณบอลเขาก็คิดว่ากลิ่นมันติดเสื้อมาจากวัดหรือเปล่าหรือไม่ก็เป็นกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาจากวัดเนี่ยแหละ น่าจะหาสาเหตุได้ เขาก็เลยพยายามมองซ้ายมองขวาก้มๆเงยๆแต่มันก็ไม่เห็นอะไรเลย จนกระทั่งเขาเผลอเหลียวไปมองกระจกหลัง ไอ้สิ่งที่มองเห็นตอนนั้นเขาจำได้แม่นว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือภาพของคนหลายคนกำลังยืนเรียงกันอยู่ข้างทางด้านหลังรถคุณบอล ในจังหวะที่เขากำลังขับรถผ่านพอดี แต่ละคนเนี่ยยืนหันหน้ามาทางถนนแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังตกใจหรือไม่ก็ช็อกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เห็นรถคุณบอลขับผ่าน ซึ่งไอ้ที่น่าแปลกใจที่สุดเลยก็คือถ้าหากคนพวกนั้นเป็นคนมันก็คงจะไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่นี่เปล่าเพราะว่าใบหน้าของแต่ละคนมันเละเทะบิดเบี้ยว บางคนมีรอยแผลทั่วใบหน้า บางคนมีอวัยวะในร่างกายไม่ครบ แล้วหลังจากนั้นครับเพียงเสี้ยววินาที จู่ๆคนพวกนั้นที่หันหน้ามองมาทางรถคุณบอลที่ขับผ่านเนี่ยเขาก็วิ่งกรูกันตามรถคุณบอลมา และถึงผมจะใช้คำว่าวิ่งแต่มันก็ไม่เหมือนกับคนที่วิ่งด้วยขาแล้วก็สับตามรถมา มันเหมือนกับเป็นคนที่วิ่งมาแบบลอยๆวิ่งมาแบบไม่มีจังหวะการก้าวเหมือนร่างคนที่เคลื่อนตัวพร้อมกันในเงามืด ในตอนนั้นนั่นแหละครับคุณบอลเขาตกใจสุดชีวิตเลยเหยียบคันเร่งเต็มแรงแล้วก็เร่งเครื่องยนต์เสียงดังลั่นถนน ก่อนที่หลังจากนั้นสักพักใหญ่ๆไอ้เงาคนที่วิ่งตามหลังมันจะค่อยๆจางหายไปเพราะว่าคุณบอลเขาเหยียบรถรวดเดียวแบบไม่แตะเบรก จนกระทั่งเกือบเข้าถึงตัวเมืองท่าม่วงตัวเขาถึงได้เริ่มตั้งสติได้อีกครั้งหนึ่ง และพอหันไปมองกระจกมองหลังพอไม่เห็นภาพอะไรแปลกๆแล้วคราวนี้เขาก็เริ่มใจเย็นลง ซึ่งหลังจากนั้นคุณบอลเองก็ขับรถต่อมาได้สักพักใหญ่ๆ คือใกล้จะหลุดออกถนนเส้นท่ามะกาเต็มทีแล้วครับ ก่อนที่เขาจะเห็นแสงไฟจากตัวอำเภออยู่ลิบๆข้างหน้า ในตอนนั้นคือโล่งใจละพ้นแน่นอนรอดแล้ว และหลังจากที่เขาคิดได้แบบนั้นนั่นแหละ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น จู่ๆมันดันมีเสียงหัวเราะเบาๆแต่มันดันเป็นเสียงหัวเราะที่แหบมากๆเหมือนเสียงคนแก่ที่กลั้นหัวเราะไม่อยู่ดังมาจากข้างบนหัวคุณบอลเลย ซึ่งในตอนนั้นครับเขาไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันใช่เสียงนอกรถหรือเปล่าเพราะว่าเสียงมันอยู่เหนือหัวเหมือนอยู่บนหัวบนหลังคารถเลย และเพราะแบบนั้นเขาก็เลยพยายามชะลอรถลงแล้วก็ฟังเสียงให้แน่ใจ ว่าเสียงที่ว่านี้มันดังมาจากรถเขาจริงๆหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นนั่นแหละ อยู่ดีๆยายผมฟูคนเดิมที่คุณบอลเห็นในงานศพก่อนหน้านี้เนี่ยแหละ อยู่ๆยายแกก็ชะโงกหัวลงมาจากหลังคารถ แล้วก็เอาหน้าแนบชิดมากับกระจกฝั่งคนขับที่คุณบอลกำลังมองอยู่ ในตอนนั้นครับตัวเขาเองเห็นหน้ายายแกเต็มๆเห็นรายละเอียดในใบหน้าแกทุกอย่าง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำหมากปากที่ยิ้มกว้างจนผิดมนุษย์มนาและเห็นเหงือก ดวงตาขาวโพลนที่มีตาดำหดเล็กเหลือเพียงแค่นิดเดียว ซึ่งไอ้จังหวะที่ยายแกชะโงกหน้าลงมาบังหน้ารถแล้วก็หัวเราะนั่นแหละ มันทำให้คุณบอลตกใจสุดตัวจนกระทั่งเขาหักพวงมาลัยรถลงไหล่ทาง แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดแรงกระแทกดังมาก หัวของคุณบอลโขกไปมาในรถตัวเองครับ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะมืดลงต่อหน้าต่อตาเขาทันที ซึ่งในตอนที่เขาหมดสติไปเนี่ย คุณบอลเขาบอกว่าเขายังคงได้ยินเสียงหัวเราะของยายคนนั้นอยู่ คือเสียงเหมือนกับว่ายายแกอยู่ในรถเนี่ยแหละ หรือไม่ก็ดังอยู่รอบตัวรถ แล้วหลังจากนั้นคือเขาไม่รู้ครับว่าเขาอยู่ในสภาพนั้นนานแค่ไหน เพราะว่าหลังจากเสียงหัวเราะของยายแกเงียบไป มันก็ตามมาด้วยเสียงไซเรนของรถกู้ภัย ซึ่งหลังจากนั้นครับคุณบอลเขาบอกว่าเขามีสติแบบดับดับติดติดดับดับตื่นตื่นอยู่นาน ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงเหมือนเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งกระทบโลหะดังๆ เขามารู้ภายหลังนะครับว่าเสียงที่เขาได้ยินตอนนั้นเนี่ย มันคือเสียงของพี่ๆกู้ภัยที่ใช้เครื่องตัดถ่างกำลังช่วยคุณบอลออกมาจากรถ ในตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากจะเรียกใครสักคนหนึ่งหรือว่าขอร้องให้ใครสักคนหนึ่งช่วย แต่ว่าร่างกายมันไม่ตอบสนองเลย คือแขนขาในตอนนั้นมันชาไปหมด ชาแบบขยับตัวไม่ได้แล้วก็สติเลือนลางมากๆ ซึ่งในระหว่างนั้นในขณะที่เขากำลังรวบรวมสติอยู่ในรถตัวเองเนี่ย คุณบอลก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นมาอีก มันเป็นเสียงหัวเราะแบบเดียวกันโทนเดียวกันกับยายคนนั้นไม่มีผิด ก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นมาและเหลือบไปเห็น ว่าตอนนี้คุณยายคนนั้นกำลังนั่งอยู่เบาะข้างๆคนขับ อยู่ในรถคันเดียวกันกับที่เกิดอุบัติเหตุกับคุณบอลเนี่ยแหละ ยายแกนั่งนิ่งๆหันหน้ามองมาทางคุณบอล โดยที่ใบหน้าของยายแกก็เปลอะน้ำหมากคราบน้ำหมากเต็มไปหมดเลย ยายแกหันมามองคุณบอลแบบตรงๆ แล้วก็พูดกับคุณบอลเสียงแหบๆช้าๆ ว่านานๆทีจะเจอคนดวงตกสักที แต่ดันรอดมาได้ซะอย่างนั้น น่าเสียดาย กูเกือบจะได้ไปเกิดแล้วแท้ๆ ซึ่งหลังจากยายแกพูดจบ แกก็หัวเราะขึ้นมาดังลั่น และจากเสียงหัวเราะของยายแกเนี่ยแหละ มันทำให้คุณบอลรู้สึกเหมือนกับสติจะหลุดอีกครั้งหนึ่ง ภาพทุกอย่างตรงหน้ามันเริ่มหมุน ก่อนที่ตัวเขาจะหมดสติลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นครับก็คือไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย คือหลับยาวเลย แล้วก็ไม่มีความรู้สึกทางด้านร่างกายอะไรอีกเลยด้วย คุณบอลเขามารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือตอนที่เขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแล้วครับ จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยร่างกายมันระโยงระยางไปด้วยสายนู่นสายนี่เต็มไปหมดเลย แขนขาถูกพันแล้วก็เข้าเฝือกเอาไว้หมด หมอบอกนะครับว่าคุณบอลหมดสติไป1วันเต็มๆ และสมองก็ได้รับการกระทบกระเทือนจากแรงกระแทกด้วย หมอบังคับนะครับให้หยุดงานอย่างน้อย1เดือนเต็ม ซึ่งในตอนนั้นคุณบอลเองเขาก็ยังคงงงๆอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รู้แค่ว่าตัวเองรอดมาได้อย่างหวุดหวิด และมันก็แน่นอนครับตัวคนยังขนาดนี้ตัวรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย คุณบอลเขาบอกว่ารถของเขาพังชนิดแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเคยเป็นรถมาก่อน พี่กู้ภัยนะครับพยายามตัดทางพยายามดึงคุณบอลออกมาจากรถให้ได้ และตัวรถตอนนี้ก็ซ่อมไม่ได้แล้วด้วยคือพังไปเลยถาวรไปเลยขายซากอย่างเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นครับพี่กู้ภัยทีมที่มาช่วยคุณบอลเนี่ยนะครับเขามาเล่าให้ฟังว่า รถคุณบอลเสียหลักลงข้างทางไป และถ้าพุ่งลงไปอีกไม่กี่เมตรนะคือมาเร็วกว่านี้เนี่ยต้องตกคูน้ำลึกกว่านี้ และไม่แน่คุณบอลก็อาจจะไม่รอดด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นตอนที่พี่กู้ภัยเขาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวคุณบอลเองก็เริ่มเหมือนกับว่ามีความทรงจำลางๆเข้ามาในหัว เขาจำได้ว่าคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เนี่ยคือยายแก่ผมฟูคนนั้น เขาจำทั้งเสียงหัวเราะจำทั้งใบหน้าจำทั้งรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำหมากของยายแกได้ พี่กู้ภัยเขาเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าตอนที่เจอคุณบอลในรถน่ะ ที่รถแปลกมากเพราะว่าตามตัวรถมันมีรอยแดงๆรอยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยคล้ายกับเป็นรอยมือคน แล้วแต่ละรอยนะครับก็เป็นเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน คล้ายกับว่ามีคนหลายๆคนมาจับรถคุณบอล ทั้งๆที่ตรงจุดนั้นน่ะไม่มีชาวบ้านมุงอยู่เลยนะ คือชาวบ้านเขามุงดูอยู่ห่างๆครับแล้วก็ปล่อยให้พี่กู้ภัยเขาทำงานกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่รอยมือพี่กู้ภัยเนี่ยแหละ และถ้าสมมุติว่ามันมีรอยมือของผู้ใหญ่อย่างเดียวเนี่ยไม่แปลก แต่สิ่งที่พี่เขาเห็นก็คือมีรอยมือเด็กด้วย แล้วก็เป็นรอยมือเหมือนกับว่าหลายๆรอยหลายๆขนาดเต็มรถคุณบอลไปหมดเลย โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอคุณบอลเขาพอจะออกจากโรงพยาบาลได้ พอเขากลับมาที่บ้านเขาก็มานั่งทบทวนถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พยายามต่อจิ๊กซอว์ในสมองทีละชิ้นแล้วก็มาสรุปได้ว่า ไอ้เรื่องที่เขาเจอมันน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะ เขาอาจจะคิดว่าเขาดวงตกจริงๆตามคำที่วิญญาณของผีผู้หญิงคนนั้นผีของหญิงชราคนนั้นบอก หรือไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดวงตกและเขาไปงานศพในวันสวดศพพอดีหรือเปล่า ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเดียวที่คุณบอลเขามั่นใจเนี่ย คือยายคนนั้นไม่ใช่คนแน่นอน แกน่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ยังคงไม่ได้ไปเกิด แล้วดันบังเอิญในคืนนั้นยายแกคงเห็นคุณบอลดวงตกพอดี ยายแกก็คงอยากจะได้คุณบอลมาเป็นตัวตายตัวแทนแกละมั้งเพื่อที่จะได้ให้แกไปเกิดแทนอะไรทำนองนั้นครับ ซึ่งก็โชคดีหน่อยนะครับที่คุณบอลยังพอมีบุญอยู่บ้างยังรอดมาได้แต่ก็เจ็บหนัก เจ็บทั้งร่างกายเสียทั้งร่างกายแล้วก็เสียทรัพย์ด้วย ซึ่งทุกวันนี้ครับคุณบอลเขาเล่าให้ผมฟังว่า เวลาเขาขับรถผ่านวัดหรือว่าขับรถผ่านถนนเส้นท่ามะกาเนี่ย เขาไม่กล้าหันมองข้างทางเลยคุณผู้ฟัง คือภาพหลอนเนี่ยมันติดตามากๆ เขากลัวว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาดวงตกขึ้นมาอีก ถ้าเกิดว่าเขามองกระจกมองข้างมองไปที่ข้างทาง แล้วดันเห็นยายคนเดิมล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะทำยังไงดี ซึ่งมันก็แน่นอนครับคุณบอลเขาบอกว่าในตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลน่ะ มันก็มีญาติญาติที่งานศพลุงสมนั่นแหละครับมาเยี่ยมเขาบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามไม่อยากจะเล่าเรื่องอะไรให้ญาติญาติฟังนะครับเพราะว่าญาติที่อยู่ในตรงนั้นเขาก็ไม่รู้เลยว่าคนไหนเขาจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่จนท้ายที่สุดมันมีญาติคนหนึ่งเขาถามขึ้นมาครับ คุณบอลเขาบอกตามตรง ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดวงตกแล้วก็เจอวิญญาณของยายคนนั้นที่วัดหรือเปล่า และมันก็แน่นอนครับญาติที่เป็นคนท่ามะกาแล้วก็ทำบุญที่วัดวัดนั้นเนี่ย เขาบอกว่าตัวเขาเองเคยได้ยินเรื่องนี้จากเพื่อนเหมือนกันนะเรื่องผียายแก่ที่หน้าวัดท่ามะกาตรงถนนเส้นท่ามะกาเลยนะ ผียายคนนี้ครับเขาว่ากันว่านะครับมีใครหลายคนเห็นแกบ่อยๆ และแกก็จะมาทรงนี้แหละคือพยายามตามพยายามติดตามเพื่อเอาชีวิตแล้วก็หาคนมาตายแทนแก เพื่อนของญาติคุณบอลเขาเล่าให้ฟังว่า คือมันมีครั้งหนึ่งครับเขากลับบ้านดึกหลังจากไปดื่มมาเนี่ยแหละ ตอนที่ขี่รถผ่านหน้าวัดท่ามะกาหรือว่าถนนเส้นท่ามะกาสักอย่างหนึ่งที่มันมีคำว่าท่ามะกานะฮะคุณผู้ฟัง ขออภัยด้วยตรงจุดนี้ผมคุยมาผมค่อนข้างสับสนนิดนึงผมไม่ใช่คนเมืองกาญเนาะ เพื่อนของญาติเขาบอกประมาณว่า ตอนที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่น่ะเขาเห็นยายคนนึงเดินอยู่ข้างทาง คือยายแกเดินปกติเลยนะครับเพื่อนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่มันน่าแปลกตรงที่ หลังจากที่เพื่อนของญาติคุณบอลขี่รถผ่านจุดนั้นไป จุดที่เห็นยายแกจุดแรก พอผ่านโค้งไปโค้งหนึ่งมันเดินปรากฏว่ายายแกปรากฏตัวให้เห็นอีก และคราวนี้เนี่ยยายแกก็หันหน้ามามองรถของเพื่อนญาติคุณบอล ประมาณว่ายายแกรู้ตัวว่ามีคนเห็นแกแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับโค้งโค้งหนึ่งหรือว่าในจุดเปลี่ยวที่มันไม่ค่อยมีไฟทางเนี่ย ยายแกจะปรากฏตัว ปรากฏตัวไม่พอยายแกยังยิ้มแล้วก็กวักมือเรียกอีกต่างหาก เหมือนกับว่ายายแกกำลังล่อเหยื่อหาเหยื่ออะไรทำนองนั้น คิดสภาพไม่ออกเลยครับว่าถ้าเกิดเพื่อนของญาติคุณบอลวันนั้นเขาจอดรถเนี่ย ยายแกจะตามกลับบ้านมาด้วยหรือเปล่า หรือไม่แน่นะเพื่อนของญาติคุณบอลคนนี้อาจจะกลายเป็นวิญญาณที่ไปอยู่บนถนนเส้นนั้นแทนยายแกก็เป็นได้ เรื่องราวนี้ของคุณบอลครับคุณผู้ฟัง โอ้โห ยายนี่ก็เล่นแบบ jump scare เหมือนกันนะฮะคุณผู้ฟัง ผมเคยได้ยินแบบนี้มานานแล้ว ประมาณว่าคนขับรถถ้าขับไม่แข็งนะ เวลาเจออะไรตกใจ คำนี้ผมไม่ค่อยเชื่อ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เวลาเราขับรถแล้วเราเกิดอาการประหม่าหรือว่าความกลัวขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะขับรถมากี่สิบปี ยังไงตกใจแน่นอน ถึงจะมีสติ แต่อย่างน้อยมันต้องมีแบบตกใจแบบยายแกชะโงกลงมาจากหลังคา แล้วก็ jump scare ให้เห็นต่อหน้าต่อตาแบบนั้น ถ้าเกิดไม่เสียหลักก็ต้องคุมพวงมาลัยยากต้องมีครับคุณผู้ฟัง และมันก็จะโชคดีนะ ที่ถนนเส้นนั้นถ้ามันไม่มีรถนะครับ เราอาจจะรถหมุนหรือว่าไหลลงข้างทางไป เพราะว่าถ้าเกิดมันเสียหลักแล้วก็ไปชนเข้ากับรถคันอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย คราวนี้เรื่องใหญ่เลย เราเจ็บตัวเราเสียทรัพย์ แล้วเรายังจะต้องมาแบบรับผิดชอบคนอื่นด้วย ยายเนี่ยเป็นผีที่ค่อนข้างร้ายเลย จากที่ผมฟังมานะ ภาวนาอย่าให้เจอแล้วกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนของท่ามะกาเนี่ย ผมเคยขับรถผ่านนะ เคยไปกาญจนบุรี 2 หรือ 3 ครั้งเนี่ยแหละ ท่ามะกาถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยผ่าน แล้วถนนท่ามะกานะฮะคุณผู้ฟัง ผมอยากอธิบายให้คุณผู้ฟังฟังว่า จริงๆมันเป็นถนนที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ เป็นถนนที่บางช่วงมี2เลน บางช่วงจะเป็นทางแบบไฟสว่างไม่มาก มันอยู่ที่ไปเส้นท่ามะกาเส้นไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเชื่อมระหว่างหลายๆอำเภอเนาะ บางช่วงมันเปลี่ยวจริงครับคุณผู้ฟัง แล้วคิดสภาพถ้ากลับดึกๆ หรือว่าช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีรถสัญจรเนี่ย โอ้โห ทางเปลี่ยวดีๆนี่เอง และคุณผู้ฟังเลยครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณบอล เคยไปท่ามะกาหรือเปล่า ขับรถผ่านบ้างไหม เจอประสบการณ์อะไรบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ